ไงเสียบอยขนมา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ อะไรเนาะ
ว้าว
ผมเป็นรถรถฮัทดู
อื้อหือหือหือ
เป็นรถที่แก้
อันจับไปยูไปนั่นละว่าคือของแม่บัสรถ
เออจับไปอยู่ไปหะนะ
เข็นฝึกเดิน
เออคือของแม่
เออรถเข็นฝึกเดินเห็นไหมครับ
คือของแม่บัสนี่ล่ะ
กายอยู่ภายใน
แล้วเราจับไป
นะครับ ของอันคุณแม่เพชรสมรชัยพรกับแม่สำราญ
ครับชัยเดชเนาะ
อเมริกาครับผมแม่สำราญ
ก็ ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับ กับคุณแม่สำราญชัยเดชนะครับ ที่มอบรถเข็นฝึกเดินนะครับ ให้ปู่ผ่อง
ครับ
นะผ่านเสี่ยบอยหมูสดมา ขอบคุณนะครับเสี่ยบอยครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ
อ่ะยังไม่ทันยังไม่ทันเลยอะไรคืออะไร
อันนี้เราต้องต้องไปประกอบเอง
คืออะไร
ใช่ไหม
รถหัดเดิน
ไม่ทัน
รถหัดเดินครับ
รถหัดเดิน
ต้องหัดเดินอ่ะไปเออ ไป
มัน
ขอบคุณเสี่ยบอยครับ
ครับผมครับ
เมื่อวานไปเขามานะเมื่อวาน
ฮะ อันนี้ครับ
มัน
เอาแบบสั้นๆเอาง่ายๆ
เอาแบบสั้น ๆ อืมหรือว่า
อันนี้เราต้องมาประกอบเองไหมหรือว่ายังไง
อ่ะอันนี้เราต้องไปประกอบ
ประกอบ
อ๋อ
อืม
เป็นปะล่ะ
ทีนี้ต้องให้เสืออันเลยพาไปประกอบ
ประกอบเลยจะได้แปดนาที
ไม่ประกอบไม่เป็นเลย
อสมเนาะอสม
เป็นเป็นเป็น
ฮะ
ยังไม่เคยเห็น
อะไรอย่างน้อย
อันนี้
ประกอบ
มันก็จะม
เป็นบ่
เสืออสม
มันก็จะไม่มีวิธี
อ่า
ประกอบเลย
บ่
ครับ
มันจะไม่มีวิธีการบอกการประกอบอยู่
มีมี
มันมี
บ่
มี
คู่มืออยู่ในข้างใน
ตรงนี้เลยไหมหรือว่าตรงไหน
เออ
เอาตรงไหนบอกเอารถออกให้ลูกก่อนไปเลยว่ามันมันเป็นแบบไหนอยู่ข้างในเนี่ย
หามีดมาประกอบไปเลย
อ่าประกอบ
เออ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าทำยังไง
เลย
โอเค
เอามีดมา
เอานี่มา เดี๋ยวเราสตรอกกันสักก่อน
กันไกลมา
อ่า
ก็ของยายบัสน่ะนะ
อ๋อ
อืม
มันเป็นล้อ
มันมีล้อ
ของใครเหมือนของใครนะ
ไม่ล้อมันไม่ลื่นบอก
ฮะ
เหมือนของยายอุ่นน่ะ
อ่า
อ๋อมัน
เออ มันไม่ได้อันเบรกอยู่ มันได้อันมันได้อันนี้เบรกไว้
นี่อะไรรถนี่รถเข็นฝึกอะไรเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ฝึกอะไรเนี่ย ฮะ อันนี้ฝึก
เนาะ
ฝึกปั่นจักรยาน
อันนี้ฝุ่นจักรยาน
เออ อันนี้มันเป็นวัตถุประสงค์
ขี่ซาเล้งคล่องมาก
ของแม่
แม่สมอง
สำราญ เออ อยากได้ อยากได้ อยากได้
ลานไงเป็นบุญเป็นทำบุญ
อืม เออ
อ่ะเอาเอามามึงเงินจับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้หน่อย
นี่คือ YouTube นะคะต้อง <laughs> ชีวิต YouTube
เอาชีวิต YouTube
อากาศอบอ้าวขนาดนั้นฝนจะลงอีกบ่
โอ้ฮอน
ลงลงลงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าไว้ก่อนอันนี้นะ
เอ
อันตราย
อไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน นี่อะไรเนี่ย
เอาเอาดึง
โอ้
โอ
ย สวยจัง
โอ้ย้มินน้อยดู
โอ้มันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้เขา
โอ้มันใหญ่ด้วยนะเนี่ย
อ่ะมันใหญ่
นั่งได้
อ่าประกอบ
โอ้
เดินเหนื่อยก็นั่ง
มีตะกร้าด้านหลัง
อ๋
ได้ โอ้มี
ด้วย
อ
ตะกร้าด้วย
ตะกร้าด้านหน้าใส่ของ
ได้นะโอเค
อ๋อใช่ใช่
อ่ะมันเป็นยังไงมินไม่ใช่ของมินนะ
อ๋อมันก็กางได้เลย ไม่ต้องประกอบ
เออมันกลางได้เลยมันจะประกอบ
ไม่ใช่ของมินนะลูกนะ
แต่แต่แต่เราก็อยากเปิดให้
อ๋อ
พี่ลูกไม่ได้ไม่ได้เปิดให้พี่ได้ดูเลย
อ่าเพิ่นเพิ่นดูว่ามันเป็นแบบนี้
อ่า
ไหน เอาออกแบบไหน
แน่
ประกอบอยู่ไหนเสียบ่อยเอ้ย
มันก็ต้องได้ประกอบขึ้นก่อนมาครับประมาณเนาะ
ประกอบคือเก่าแล้ว
มันก็กางได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นรถเสือไปก็ไปมอบให้ปู่เลยพวกเจ้าอ่ะ
เอออะไรเอาลองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ยังอีกมาคอยบดเท่บด
นี่เด้
นี่เดนี่เดเพนเลย
ยังไม่หมดเหรอ
นี่เด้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 
นี่เดนี่เดเพนเลย
เอาออกหมดเอาให้หมด
ลุ้นไปลุ้นมา
อันนี้นี่อย่างนี้อย่าง
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เสียบอย เสียเสียบอยเป็นหรือเปล่าเนี่ยเสีย
ใช่
นี่เด้
บอย
อะไรครับ
เป็นเป็นไหมเนี่ย
เป็นเป็นครับ
มันจะเป็น
นี่เด้
ดู
รถไหม
มันมันได้ตัวอย่างให้เบิ่งอยู่
เออมันมีตัวอย่างให้ดูโอเค
อ๋อ
โอ้แล้วนั่งไปได้นี่น่ะ
มันนั่งได้ไม่ใช่เหรอ
มันนั่งได้แล้วมันก็เดินได้
โอ้มันนั่งได้
ตอนนี้ประกอบยากมากตอนนี้ทุกคน
เห็นไหม เนี่ย
ชิ้นส่วนมันเยอะมากตอนนี้เราจะ
ทุลักทุเล
อะไร
ประกอบยากมากเลยว่าชิ้นส่วนมันเยอะ
เห็นไหม
ตามรูปนั่นแหละ
เนาะอันเนี้ย
แมน
เออแต่คิดว่าเสียบอยน่าจะทำได้
มันมีที่ล็อกหรือเปล่า
ผมว่ามันต้องมีบ่องล็อก
นะ
อ่า มันต้องมีที่ล็อก
อืม
เสียบอยน่าจะทำได้อยู่
อ่านี่เลยเห็นไหมนี่มีตัวล็อก
เขาเขียนว่าเป็นรุ่น 2 in 1 ก็คือนั่งก็ได้เดินก็ได้
อ่า นี่มันจะเป็นตัวล็อกนี่ตัวล็อกอยู่ข้างในนี้
เรียกเป็นที่อ่าอ่า
อ่ะนี่อะไรนี่
อันนี้อยู่ทางไหนเป็นอยู่
อันนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้
นี่อะไรนี่
ทางหลังอยู่ทางหลังอยู่ทางหลัง
นี่ว่าคำนี่เด้เด้นี่
นี่ก็
แม่นเออเอออันนั้น
เขาเรียกว่าสามล้อรับจ้าง
ทำล้อรับจ้าง
นี่ นี่จำรอรับจ้างอยู่นี่
สามล้อรับจ้าง เดี๋ยวแม่ดาพาไปส่งแม่ดา
นี่โอ
แม่ดาจะก้ลับกุดตูม
<laughs> มันไม่ถึงหรอก
โอ้ นั่งแบบนี้
นี่แบบนี้
มีเบรกด้วยนะ
นี่มีเบรกอะไรอย่างเงี้ยนี่
มันรับน้ำหนักได้สำใดล่ะ
แปดสิบกิโลร้อยโลพอได้นี่นี่นี่
อืม โอเค
ก็เป็นแบบนี้ละ
เห็นอะไรแบบนี้เห็นอะไรต่อ
แม่แขนมันน่ะเออ
มัน
แล้วตะกร้า
แล้ว
อ๋อ
นี้ล่ะเสียบอย
แล้วล็อกล่ะ
อ๋อ
ตะกร้าล่ะ
ตะกร้าอยู่ตรงข้างล่าง
นั่นไงมันมีที่ล็อกนี่มีรูมีรูล็อกอยู่นี่ไหนรู
ไหนไหน
อ๋อมีรูล็อกเหรอ
น็อตอ่ะ
อ๋อทีเดียวนี่เลย
นั่นแหละจากข้างในล็อกจากข้างใน
มันไม่ได้น็อตไม่ได้น็อตจะบอก
น็อตอยู่ในตะกร้าไหม
มันต้องมีน็อตนะ
อ่ะมีน็อตมีน็อต
นั่นไงอยู่ในตะกร้าน่ะ
ไหน
อ๋อเออใช่อยู่ในตะกร้านี่
โอเคบอสแต่ว่า ผมก็สื่อสารกับเพิ่นว่าเอาแบบนี้แบบนี้ที่เรียกว่ารถโยกอะนะบ่แม่นอะนะรถโยก
รถโยกคือของเยอุ่น
แม่นเพราะว่าแม่ล้านเพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นอยากได้แบบของยายอุ่นยายอุ่นหั้นนะ
อ่า
อ่า
นี่เหมือนกันไหมเนี่ย
ผมว่าผู้พองเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยมันเป็นวัตถุประสงค์ของเพิ่นอยากเอาให้หั้นนะ
จ้ะ
อ่า
อยากให้อยากให้
อืม
ปูหัดเดิน
เออถูกไหมเนาะ
ถูกจากข้างใน
มันจะเป็นแบบนี้เนาะ
มันต้องมีไขควงหมุนประแจ
เด้อ
แห่งน้อย
เออเห็นหน่อยเห็นโต๊ะแม่นปะอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละ
เออถูกแล้ว
ตัวล็อกว่าสูงต่ำขนาดไหน
อย่าตื่นเต้นที่ไหนอย่าตื่นเต้น
เดี๋ยวก็ไปวัดใส่ตัวปูอีกทีนึง
อืม
เอาปูสูงปู
อืม
ตัวสูงปูสูงสูงเตี้ย ใส่ให้พอดีเวลาจับจะได้เดินสะดวกไม่ก้มไม่เงยเกินไป
เด้อคักแล้วตัวผมก็จะประกอบแล้วไปเบิ่งนะเพิ่นว่า มันบ่แม่นแบบนี้บ่แม่นแบบนี้อะนะ
เออจะได้เห็น ไม่ฟังผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเธอก็ได้ครับผม
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรคุณแม่สำราญเนาะ
อืม
จ้ะชัยเดช
เด้ออ่า
ถ้าคนเตี้ยก็
นี่จะเป็นแบบนี้
อืมแต่ตะกร้าน่าจะอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ตะกร้า ตะกร้าอยู่ตรงไหน
ฮะ
ตะกร้า
อากาศอยู่ข้างล่าง
ตะกร้าเนี่ยอยู่ข้างล่าง
อ่า
ใส่วางของได้ด้วย
อ๋อ จะเป็นแบบเออใส่น้ำใส่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า
อ่า
เอ้า
นี่เนาะ
ไม่แน่นะ
ถูกไหม
โอ้โห ใช่ไหมใช่ไหมเดินไปตลาดก็ได้นะ
ปู่น่าจะเดินฝั่งหลัง อ่า
ฮะ
ข้างหลังอะถูกต้องแล้ว
ใช่ไหมข้างหลังบอก
ถูกไหมครับเนี่ย
มันมีเชือกอยู่เนาะมันคืออะไรเชือกอะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
สอดคือเจ้าสอดเมื่อกี้นี่ถึกแล้วบ่แม่นบ่แม่นเออรอดมานี่
ก็คือบอก
เออน่าจะอย่างนี้มากกว่า
เออ เกาะเกาะเกาะทางหลัง
อ่า
แล้วจะไงต่อ
พี่
นี่ป่ะ
เออเออนั่นนั่นละ
นี่นะ
เออ แล้วก็เอานาสอดขึ้นนั่น
ก็คือไหน
สอดขึ้นนี่
อันนี้ป่ะ
เออนั่นละเออเออ
อ๋อ
มันสิเป็นนั่นน่ะหรือเปล่า แม่นบ่
มันมีสองขางเลย
มันบ่แม่นตัว
ไม่น่าใช่นะ
มันไม่น่าใช่นะ
มันมีสองขาง
มันไม่น่าใช่
มันไม่น่าใช่แล้ว
เอาเหรอ
แต่ว่ามันจะแบบ
คู่มือเบิ่งคู่มือ
ตอนนี้คือในคลิปนี้ก็ชัดเลยคือเราเรา
ดูตรง
ฮะ
หลอกใช้เสี่ยบอยนะคะทุกคน
เออ
ตอนนี้โดนหลอกแล้วเสี่ยบอย
ดูตรงรูปดิ
จะว่าจะว่าใส่ยังไงเนี่ย
โดนหลอกแล้วตอนนี้
ดูรูปดิ
ฮะ มันมีตะกร้า
ดูรูปดิ
ตะกร้าอยู่ตรงไหนตะกร้า
เป็นนั่นใดยาจะวะ
ผมมาช่วงไหนยัง
ย่าที่ผู้ฉลาดเลิศไปแล้ว
ไหน
ย่า
ไหน
ผู้มีกึน
ที่จะช่วยเสียบอยแล้วนะ
อ้าวย่าว่าไง
ฮะ
เออผู้มีกึน
เอา มันแมนบ่ครับ
เดี๋ยวสงสัยต้องพึ่งลุงช่างหรือเปล่า
เออ
ฮะไม่เห็นในรูปเนี่ยเอาเนี่ยนี่ในรูปเนี่ยเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะดู
ไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ในรูปสิ เอะเสือพาไปเอาสมอลองดูสิ
มาอยู่เตอเด้อเฮ้ยมาอยู่เตอเด้อกะกาอยู่นี่ล่ะ
เราก็ไม่เคยเห็น
อ้าวดูซิใคร
เออแต่มันอยู่ข้างล่าง
แมน
ใคร
อาจจะ
นี่แหละ
ที่มีไหวพริบ
สามารถทำได้
มันแมนมาครับ
เอาเข้าไปทีนี้
อ่ะป้าดาเข้าไป
อ้าว
เอาประดามาดู
โอ้แต่ละคน
เอ
หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าชี้ยอมแพ้แล้วฮะ
ปัญญา
อย่าบอกนะแต่ละคนสิบคนเข้าไปไม่มีใครได้
อ่ะทุกคนยอมแพ้หมด
มาดู
สักคน
เออคอยที่ขอยอมคนแรกเลยฮะ
ผมว่าบ่แมนหรอกอันนี้
เออแมนจักอยู่โดดเลือก
ไม่รู้
อ้ามเบิ่งรูปนะเด้รูปนะ
เอ้ยเอาลองมึงดู
อยู่ข้างล่างบ่
ก็ไม่ด่า
มันต้องอยู่ข้างหน้าเพราะตรงนี้จะเป็นขาเดินไงมันไม่อยู่ตรงนี้
พี่นวัดเลย ใช่ไหม
มันต้องอยู่ส่วนหน้านี่แหละ
พี่นวัดหรือพี่ยูโร
แม่นบ่
เอออ๋อรถพี่นวัดอีก
โอ้ยไม่ด่ากับบ่ขึ้นไม่ด่าต้องหมอสำหรับถือจอบถือเสียมมัน
เมนอยู่
อันนี้
เมียดาถือเสียมเสียยาอย่างเดียว
ก็ไม่ใช่
เสียใจ ฮะ
แม่แม่ซีกับเขาคั่วก็ไปได้บ้าง
ก็ไม่ใช่อีกเลยเนาะ
ต้องอยู่ตรงนั้นแหละเพราะ
เออเขาเครือ
จับกระทะจับหมออย่างเดียว
ตรงเนาะ ตรงฝั่งนี้มันจะเป็นจังหวะขาเดินมันอย่างมันจะวางไม่ได้
อันนี้อันนี้เอาไว้หิ้วนะอันนี้เอาไว้หิ้วนะ
เออมันจะเกะกะ
แมนบ
มันบ่แม่นดอก
่
ข้างนอกเลยหรือเปล่า
เดินนี่เลย
เดี๋ยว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 ไม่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 
ไหน
อ่าประเทศ
ไม่ไม่
โอ้อันนี้บ่ได้ต้อง
บ้านเอา
ไปให้บ้าน
กระทะ อันนี้ ต้องกระทะต้องพัด
สามสามสวแล้วก็ถ้าสามสวแล้วยังไม่ได้เนี่ย
อันเฮ็ดกับเขานี่ ฮะ
เอาเอามินน้อย
ว่า
มินมินบอกหน่อยทำอะไร
มินใส่ตรง
บ่ได้
น่ะ
ไหนมิน
ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่อีกบ่
อืม
เบิ่งรูปเบิ่งรูป
นี่มันต้องอยู่ฝั่งนี้
นั่นแหละ แต่ว่า
มันเข้าได้ยังไง
เออเขาก็ขึ้นวันนั้นแหละแต่ว่าเอาไปก็มีแมน
หรือว่าเขา บ่แม่นดอก
ไอ้นี่คลองไอ้นี่ไอ้นี่คลองไอ้นี้
เอาแล้ว เอากลับกล้องมาตอน
บ่แมน
แม่นบ่ครับ
ไหน
และไอ้ไอ้ไอ้ตะแกรงไอ้ขาสูงเอาไว้ตรงไหนทีนี้
แล้วอันนี้มันไว้ไหนกัน
ขาสูงก็เอาไว้หิ้วเดินไง
เออ
เอาเอาใครจะเป็นมาขาวมา
อ่ะอสมเสืออสมเสือแล้ว
อ้าว จะเป็นคนดาย่าจะเป็นคนทำครัว
เราดูแล้วเราก็ยังนึกไม่ออก
จะเป็นอะไร
นี่ไง
ฮะ
ฮะ
บ่แม่นดอกผมว่า
แมน
เออ
แมนความลาว
ถูกต้องแล้ว
วู้แม่ดาว สุดยอด
เออ นี่ไง
ถูกแล้ว
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
เออเนี่ยเนาะแต่เนาะ
เออ
โอ้
เออ
ย เออ เออเออแมนแมนตัวนี้มันคล่องตัวตัว
ไม่ แม่ดาเพิ่นมี
เ
นี้มันก็รับตัวนี้เนาะ
ประสบการณ์แม่เพิ่น
ออ เพราะว่าอันนี้เอาไว้หิ้วอันนี้น่ะสำหรับเราจะ
เออ
เออเวลา
หิ้ว
อ๋
จะหิ้ว
แล้วบอกแล้ว
การไม่ยาก
มันมันนี่นี่มัน
อ
ไปลองผิดลองถูกได้เนี่ย
จะเป็นแบบนี้
ค่อยก็บอก
นี่ไง
นี่นี่มัน
แล้วต้อง
เหยียบผิด
จะเป็นแบบนี้เดิน
เทินไง
พอดี
เดิน
นี่ไง นี่ไง
เห็นไหม
ค่อยก็บอกแล้วมันต้องเทิน
นี่
เออ
ตรงนี้
เออ
นี่เนาะนี่นี่มันจะเป็นแบบนี้ยางจังจะจังจะแล้วก็ถ้านางใช้มือมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็จะนั่งแบบ
โอเค
เออเวลาเราจะนั่งก็นั่งเนี่ยได้เลยนี่
นี้ เนาะ
นั่ง
เสี่ยบอยหนักเท่าไหร่
หนักแปดสิบ
น่ะเขารู้ความจริงหมดแล้ว
เออก็ยังแข็งแรงอยู่
เบรกให้ด้วยมีเบรกให้ด้วยอยู่
เนี่ยเนี่ยแปดสิบจะขึ้นได้นี่
อ๋
เดี๋ยวพยายามเร็ว
เอาเล่นวันนี้ไป
อ
เบรก
เอาโอเค
โอเคค่ะ
เรียบร้อยของคุณแม่เพชรสมร
โอเคค่ะ ต้องขอบคุณแม่เพชรสมรนะคะ
อ่าแม่สำราญ
กับคุณ
แม่สำราญ
แม่สำราญนะคะ
อ่าคุณแม่เพชรสมรชัยพร
เอาลุงอนุวัฒน์ ลุงอนุวัฒน์นั่งหน่อยผมอยากอยากให้รู้ว่าเพื่อนดูคลิปว่าว่า
อย่างยางแตกเลยพี่วัด
อยากรู้ว่าน้ำหนักเรามันจะได้ไหมฮะ
พังพังดิ
มันจะพัง
ข้างอยู่บอก
อุ้ย
รับร้อยโลได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ร้อยกิโล
ร้อย
ถ้าพี่ถ้าพี่วัดพังแล้วปู่จะขนาดไหนเนี่ย
นี่นะ เออ
โอ้ปูน้ำหนักน้อยกว่า
เออ
จะใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
เอาเรานางเขาว่ารับน้ำหนักเป็นร้อยกิโล
ไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ถ้าเราต่อใส่แล้วก็ได้
ธรรมดามีเบรกมือธรรมดา
ไหน โอ้
โอ้ยางแบนนิดหน่อย
ไหนนะ ยังไม่ได้แบบหรอกเออเอาไม่
เอายังไงเนี่ย
ไม่ไม่ก็อยากรู้จะให้ FC รู้ว่า โอ้มันรับมาตรฐานได้เห็นไหม
ผมผมเหยียบตรงไหนนี่ผมจะเหยียบตรงไหน
เอาไปบัด
เออ
ฮะ
เอาเข็นไปบัดนี่
ผมจะเหยียบตรงไหน
เผื่อไว้เผื่อไว้แต่ก็ไม่อยากให้เป็นหรอกแต่แล้วก็
รถหัดเดินรถหัดเดิน
เขา
นั่งเฉยๆนั่ง
เขาหัดเดิน
มันไม่มีที่เหยียบนะหาที่เหยียบก่อน ปู่จะเหยียบตรงไหน
เอา
เบรกอยู่กับมือมั้ง
หัดเดิน
เขาหัดเดิน
เหมือน
เบรก
เขาไม่ได้
เดิน
เบรก
นั่ง
เหมือนเหมือน
อยู่ตรงนี้ มันเป็นรถหัดเดินมันไม่ใช่
อ๋อนั่นไงเบรก
เหมือน
รถเข็น
อยู่นู่น
จับจับรถเดินไปแล้วเบรกไปอะไรอย่างนี้
เออเรา
อ๋
ไง
ลองจับดู
นี่นี่งั้นน่ะ
อ
มันก็
นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เห็นไหม
มันก็ทำงานว่าบริหารมือไปด้วย
จัง เออ เห็นไหมใกล้แล้วใกล้แล้วลุงลุงอนุวัฒน์เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
ก็
เดี๋ยว
ประมาณนี้นะคะ
เป็นผู้ป่วยไปเลย
เดี๋ยว ไม่ต้องดีอย่างหนึงนะ
มามีน้อยมานั่งเร็ว
มัน
เออ
มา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 
บริหารบริหารขาบริหารนิ้วมือด้วยบริหารข้อมือ
เออเวลาบิด
เอาพี่นวัดเดินลองเดินใหม่ลองเดินใหม่
เอาเดินเดินลุงอนุวัฒน์เดินอ่า
เอ
ได้ทีนี้ว่า
เห็นไหมดีใจดีใจลุงอนุวัฒน์เดินได้แล้วเนี่ย
อ
มีเมนถ้ามันลงเขา
เออ
โอ้ ไม่ไหวแบบนี้
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออ